เอา
โอ้ย
มีบ่มีบ่
มันก็มีแหล้วเนาะ
มีอยู่บ่
ไข่มันเลย
อุ้ยบังคักๆ โอ้ยไข่มันตายเฉพาะเหลียวบ่เห็น
โอ้มี
เห็นบ่เห็นบ่
ไข่ใหญ่
ฮะ
ไข่ใหญ่อยู่
ไข่ใหญ่อยู่บ่ ห้างบักใหญ่นึงเนาะ ค่อยๆค่อยๆมันบ่มันเหียบ่ล่ะบ่บาดนี้ มันตรงบ่ล่ะพี่น้องอุ้ยเหียลงดินพุ่นเอาผ้าไปปูเอาถาดนั่น เก็ดเอาถาดไป <laughs> อากาศเอาถาดไปร่อง โอ้ยเนาะเฮ้ยมันเหียบ่ล่ะให้มันถึกตรงเป๊ะตรงเป๊ะแน่ หากินสูง หากินสูงเพื่อสิได้แย่ อาภัยอยู่หน้าบ้านบัดนี้ไม่ยืนอยู่นี่บัดนี้ ไปทำไมฟ้าไปทำไม
หมกกอดอยู่
เนี่ยบ่ละเจ็ด
โอ้ย เข้ากระตาบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวมา
มันถือกตาบ่ล่ะพี่นางแง่นั่น โอ้ย ลงไหมลงไหมเปลี่ยนแผนไหม
บ่ตกก็บ่ได้
ถือกระตาบ่เนาะพี่แง่ไข่มดแดงนี่เนาะบาดนี้ โอ้ยเหียบ่ล่ะเหียบ่ล่ะบ่ได้กินดอกบ่ได้เจ็บว่าอยู่ขี้ดินพุ่นบ่บาดนี้
โอ้โหเหี้ยบ่ได้เนาะ
สิบ่ได้เจ็บว่าอยู่ขี้ดินแต่ละอันนั่นนะพุ่นบ่ พุ่นน่ะกูควบลงดินพุ่น
มันบ่เข้า ต้องหาใหม่ยากๆนี่
โอ้ยมันเหียลงข้างล่างพี่นายจังไดบัดเจ้าเสียลงได้บ่ล่ะขึ้นไปตัดงามัน โอ้ยกูเลยเคยขี้ดินบ่ได้เจ็บเอาแต่ละก้อนน่ะบ่เด้อนี่เนาะบาดนี้ นี่
ไปฮอดไสละบานนี่
ห้างบักใหญ่ไปตะได้กินบ่เนาะบาดนี้เนาะ ไข่มดแดงไข่มดแดง
ตัดไปแล้ว
เหียเต็มขี้ดิน
ซื้อใหม่มันเอา
ไปตะได้บ่เนาะ เหียลงขี้ดินบ่ได้เจ็บเอาแต่ละเม็ดบ่พุ่นน่ะโอ้ยเหียลงบ่ละพุ่นเต็ม
ไข่แดงอยู่
พี่หำยัดคนเออยัดแล้วทั้งพี่ก่อนดิเออ
โอ้ยห้างบักใหญ่
เออ เอากูก็ยันนะกูก็
บ่ได้สิเจ็บเอาอยู่ในขี้ดินพุ่นละบาดนี่
เออถ้ารถหำเขาก็เขาว่าเขาก็สร้างแม่ เอารถสั้นโดนสั้นโดน
อ่ะเบิดละบาดสั้นเห็นเบิดอุ้ยห้างหมดแดงห้างหมดแดง อาหารชั้นสูงหากินยากค่ะ
กูก็เอียงมาบุกเกียน มาเดี๋ยวว่า
ป้าดพุ่นน่ะเต็มขี้ดินบ่ได้นั่งเก็บเอาบ่บัดนี้
เจ้าเอามดแดงออกยาก เจ้าเอาไข่มดแดงออกยากเด้อเพ่ง
ฮะ
ถ้าเจ้าเอาใส่หน้าเจ้าจะเอาออก วัดบ่แนวแล้วบัดนี้ หาของว่างก็บ่มี
อู้ยได้บักหลายพุ่นน่ะถ้วยหนึงแล้ว ห้างเดียวยังห้างหนึงถ้ามันบ่เหียแฮงสิได้หลายเนาะ
เออ
เอ้ยพุ่นน่ะเต็มขี้ดินอยู่ขาวหลายพุ่น
ขนาดเฮียว่าจะถือกระดงเด้อนี่
มีแต่ห้างใหญ่ๆมีแต่ไข่ใหญ่ๆเนาะ
เออ
อุ้ย
คนว่าเอาแป้งอะนะมาใส่เพราะว่าเห็นหน่วยไข่วะเนี่ย
ถ้ามันหนักมันก็มีอยู่แล้ว
โอ้ยก็เอาไม้นิดหน่อยดอกมันหนักอยู่ได้แล้วอ่อนตนอยู่เนาะ
เอา
โอ้ย
บ่มี
เอา
เอามาเทเท เทเก็ตเท
ไปสิเท ไปข่อยบ่เท
เทมึงนั่น
ข่อยบ่กล้าเทแล้วบักหลาย
บ่มั่นใจมือว่า
หาเทแล้วพี่นั่ง อู้ยได้ถ้วยหนึงแล้วตัวนี้
อือแม่มันนำ
อ้าวยังห้างหนึ่งนี่ห้างเดียวได้นี่
โอ้ยห้างเดียวกันเพิ่นเอาเบิดที่แน่ล่ะ
อืมบ่เบิดโลน
มันเหียที่เบิด
พี่ไก่นี่นะโอนต้นอยู่นี่ฮอดแต่บ่ดกโอ้ฮอดตั้งแต่ว่า เออเอามาใส่นี่เนาะ อื่นไปแหหาแหไข่มดแดง บ่ไปดอกหาของ ไปเอาอยู่อันนี่ล่ะผู้ใดก็ฮืออัน
สามห้าหมึกใหญ่หนึ่งคนน่ะ แง่ไข่มดแดงแง่ไข่มดแดงคนน่ะ มันห้างเป่ามันบ่เนาะ
เรียบร้อย
อู้ยไข่มันเอาหยับเข้าไปใกล้ๆพี่นั่ง ไข่มันเต็มอยู่ข้างใน หายากใช่ได้นี่คุณน่ะ ไข่มดแดง อาหารชั้นสูง มันถือกระตาเจ้าบ่ล่ะ คือขูขวบขวบลงแน่นั่น ล่มก็ล่มบัดนี้ โอ้ยเป็นโกนเป็นคอนอยู่พุ่นน่ะ โอ้ไข่มดแดง กัดแล้วว่ามันกัดเด้อ
โอ้ต้องมาย่าง
เฮ้ยไข่มดแดงหลายคักหลายคัก คนยังสองห้างอยู่เทิงไม่แฉถึงบ่บุนี่
โอ้บ่ไหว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 
โอ้โหได้หลายเติบได้หลายเติบ พอดีก้อย เอาละบัดนี้เอาละบัดนี้ มดแดงกัด โอ้น่ะ ได้ก้อยย้อนอยู่ได้อพุ่นน่ะกำลังจะเป็นเป่งเนาะกำลังเป็นนาง
เออ
โตบักใหญ่โตบักใหญ่ โอ้ยระวังมันกัดระวังมันกัด เคาะเคาะ เอาไปเทซะก่อนบ่จะแง่อีก
เทก็เท
ไข่มดแดง พอดีก้อยอยู่ เฮียเครื่องหนึ่งได้เครื่องหนึ่ง ทิมเครื่องหนึ่งได้เครื่องหนึ่ง เฮ้ยไข่มดแดงไข่มดแดงงามก็งาม เนาะอันใหญ่เนาะพี่นางเนาะเต็มเนาะ
เออ
ไข่เต็มแล้ว
ตัวนี้บอกเขาแม่นว่าห้างมันเขาได้บ่อา
สิได้หลายเด้อนะคันแม่นอันนั้นบ่อัน บ่เหียลงดินเนาะแต่มันเข้าง่ายๆเนาะ
มันเขาบ่ได้เขายาก ห้างนี่ก็บ่ได้ย่อยเด้อห้างนี่ก็ดีนะ ห้างของเจ้านี่
พอดีก้อยพอดีแล้วแรง งามคักบ่ได้ใช้แป้งเด้นี่บ่ได้ใช้แป้ง บ่ได้ใช้แป้ง มันได้เบิดอยู่เด้อยังอยู่เด้อ ยังอยู่บ่หลายดอก ได้ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้ว แค่นี้ก็ดีใจแล้วนี่ ได้ก้อยกินบ่เบิดดอกผู้เดียว แล้วก็เจ็บแม่มันออกเอาไว้มันไตออก โอ้ยอันนี้ใส่แป้งอันนี้ใส่แป้ง ตัวนี้บ่ได้ใส่แป้ง ตัวนี้ใส่แป้ง
อันใส่แป้งงามบ่ค่ะ
งามบ่ค่ะงามบ่อุ้ยเด็กก้อยผู้ละก้อยผู้ละก้อยแบ่งกัน ผู้นี้บ่มักแป้งผู้นี้เอาใส่น้ำผู้นี้เอาใส่แป้งกำลังเป็นแม่เนาะกำลังเป็นเป้งบ่มีไข่เลยมีแต่เป้งมาแน่พี่นาย
นี่เป็นปีกเห็นบ่นี่ เออ
มีแต่อันมันเขาเอิ้นอีหยังเกาะนางมันเนาะ
แม่ผากมันตัวนี้
กำลังเป็นนาง
เออ
กำลังเป็นเป้ง
นี่เห็นที่เหรอ
ตัวนี้ใส่น้ำตัวนี้ใส่แป้งอันไหนดีกว่ากันบาดนี้
กันใส่แป้งแล้วดีแล้วค่ะเนาะ
<laughs> อันใส่แป้งดีกว่าบ่
เออ
อันนี้ก็ได้มานั่งเจ็บแม่ได้บัดเนาะ
เออเดี๋ยวมานั่งเก็บแม่
เอาเฮ้ยมานั่งเจ็บแม่ตัวนั้นบ่มีแม่เลยฟัดออก ฟัดออกมันก็ออกอ้ามาเจ็บซอยข่อยเด้อบาดนี้ แม่ มาเด็กสองห้าง
อันนี้ห้างเดียวของเจ้าก็ห้างเดียว
นี่ห้างเดียว อันนี้ห้างเดียวเนาะห้างเดียวเฮียอีกเครื่องหนึ่ง
เอออันนี้ แมน
ตอนนั้นห้างเดียว
อันนี้ก็เฮีย
เฮียอีกเครื่องหนึ่ง
แมน
ค่ะกว่าบาทมันจะ ห้างใหญ่ๆ
เฮ็ดจังไดล่ะ คนบ่คนกระเทินมันเขาบอกเจ็ดว่าเฮียสิแล้วผู้ดีอา
<laughs> เออ
ก็เขาแย่มันโคกโคกหูโคกโคกลงอยู่มันไหลลงมาน้ำแขนบัดนี้ก็โคกหัวข่อย
<laughs> เต็มขี้ดินอยู่พูดไปเจ็บเอา
เออ โอ้ย
เต็มดินอยู่ แต่เสียดายเด้เนาะ
อ่ะใส่หน่อยอิ่มอยู่ดอกเจ้าก็ดีมื้ออื่นยังกินอีก
ซ้ำนี่ข่อยก็อิ่มแล้วข่อยได้กินหอนมื้ออื่นพุ่นตัวนี้
เออ
มื้อแลงก็สิก้อยหน่อยหนึง มื้ออื่นก้อยอีก
เออเบิ่งติล่ะความงาม
งามเนาะ
อยู่พรเพชรเขาเห็นเมื่อวานนี่100ค่าคากอาเออ
ซ้ำนี่บ่
เขาบ่กล้าซื้อกินเลย
แม่นอยู่ ข่อยเห็นอยู่อันทางมาแต่อุบลซ้ำนี่ละ100ด้วยกัน
อืม อู้
แนวๆได้บาทจะเป็นเท่าใดมือ
แม่น โอ้ยเขาว่าบ่กล้ากินดอกเขาว่า
บ่ให้เฮาได้ 100อันนี้ได้100อันนั้นก็ได้ 100
อัน บ่ อันนี้สิได้ร้อยอยู่
ในบ่ 100
อันนี้เขาสิได้ 50หั่งเดียวได้นั่นขนาดมันขูลงเครื่องนึงนั่น
เออ กันบ่เฮียแห่งสิได้หลายเนาะ
เออ เอ้ย
ไข่มดแดง อาหารชั้นสูง
กินอาหารชั้นสูงมื้อนี่
หากินยาก หากินยาก
ไปจ่ายค่าน่ะบักเกดก่อน
<laughs>
เอาไว้นี่เท่ากันเด้อตัวนี้เด้อ
อันใด